โอวาทธรรมหลวงพ่อฤาษีลิงดำ จำไว้นะโยมถึงวันพระใหญ่ ทำบุญแบบนี้จะมีอานิสงส์มาก กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ หลวงพ่อท่านเผยว่า อันนี้คือความลับจากเทวดา ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำมาบอกไว้ทำบุญผสมความโกรธตายแล้วจะเป็นอสูร น่ายุ่ง ครั้งหนึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้รับกิจนิมนต์ไปเทศน์ที่วัดท้องคุ้ง อำเภออัมพวา ได้มีญาติโยมหลวงพ่อท่านได้เอ่ยถามขึ้นมาว่า หลวงพ่อคะ เวลาเราไปทำบุญหน้าบูดบึ้งอารมณ์เสียนี้ ผลบุญที่จะทำจะเป็นอย่างไรคะ ความลับจากเทวดา ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำมาบอกไว้ ทำบุญผสมความโกรธ ตายแล้วเป็นอสูรหน้ายุ่ง หลวงพ่อบอกไว้ว่า คนหน้าบูดไม่มีนะ มันมีแต่คนข้าวบูด ขนมบูด หน้าอาจจะเปลี่ยนเป็นหน้าเบี้ยวหรือว่าปากเบี้ยว ความจริงเขาบอกว่า ถ้าทำบุญผสมโทสะใช่ไหม เรื่องนี้ฉันจะไปเจ๊งที่สมุทรสงคราม เรื่องมีอยู่ว่า ไปเทศที่วัดท้องคุ้งอำเภออัมพวา ไปเทศที่นั่นมีโยมผู้ชายคนหนึ่ง แกชอบมาถามปัญหา ถามปัญหาทุกครั้งก็จะเป็นปัญหาที่เราเข้าใจตอบได้ มาครั้งหลัง ฉันเพลอยู่โยมก็บอกว่า พระเดชพระคุณทั้งสามองค์ครับ ตอนนั้นไปเทศสามธรรมาสนะ เจ้าพระคุณธรรมบาล มหาประยูรด้วย แกบอกว่าอะไรที่ถามพระเดชพระคุณทั้งสามองค์ครับ ก็ตอบไปได้ แต่เที่ยวนี้ผมมีข้อข้องใจ ว่าคนที่ไปทำบุญแล้วไปเกิดเป็นเทวดามีหน้าตาสดชื่น มีวิมานอยู่มีกายเป็นทิพย์ ถ้าไปเกิดในอบายภูมิก็มีหน้ายุ่งมีแต่ความทุกข์ อยากจะทราบว่าพวกอสูรมีวิมานเหมือนกัน มีร่างกายเป็นทิพย์เหมือนกันแต่หน้ายุ่งยุ่งทำบุญอะไรครับ เจ๊งเลยตอบไม่ได้ ต่างคนต่างมองฉันก็เลยมองหน้าเจ้าพระคุณบาล ท่านเป็นอาวุโส เจ้าพระคุณบาลก็ส่ายหน้า ท่านเป็นเจ้าคุณนี้ พูดไม่ออกเลยเสียศักดิ์ศรี มองหน้าพระมหาประยูรท่านก็ส่ายหน้า เราอาวุโสอ่อนกว่าไงล่ะ หาทางออกไม่ได้บอกโยมว่าเรื่องนี้มีความสำคัญมากยังไม่มีใครเคยถาม ถ้าจะตอบให้โยมฟังเวลานี้ตอบได้แต่ก็ไม่ มีความรู้แค่โยมคนเดียวอาตมาขอไปตอบบนธรรมาสน์ก่อนแล้วกันนะ เก่งนะสุนัขที่ไม่มีใครยกหางหัวเราะ ความจริงมันไปไม่รอดแล้วใช่ไหม ก็เป็นอันว่าโยม ก็ยอมในคิดในใจว่าเมื่อขึ้นธรรมาสน์เราไม่พูดเสียอย่างเดียวใครจะไปว่าอะไรไม่มีทาง ทีนี้ก็ลงไปที่ศาลาอันดับแรกเขาถวายพระไตร เพราะเขาต้องสรงน้ำก่อนตอนนี้มานั่งคอยที่ญาติโยมมารอรดน้ำนั่นแหละ ได้ยินเสียงลงมาว่า จากอากาศเสียงดังฟังชัดมากเสียงกังวานเพราะพระท่านบอกว่า นักเทศน์ต้องรู้ทุกอย่างก็เลยนึกในใจบอกว่าสิ่งนี้ไม่เคยรู้จะรู้ได้อย่างไร ท่านบอกว่าจะต้องรู้ให้ตอบเขาว่าอย่างนี้คนที่เคยเป็นอสูรมีวิมานเป็นเทพมีร่างกายเป็นทิพย์ทุกอย่างเป็นทิพย์หมดเหมือนเทวดาแต่หน้าตายุ่งยิ่งไม่สวยใช่ไหม ท่านบอกทำบุญผสมกับความโกรธขณะที่ยังทำบุญจะรักษาศีลก็ตามให้ทานก็ตาม คนมาสะกิดบ้างโมโหในช่วงเวลานั้น ท่านบอกกายแล้วจะเป็นอสูรหน้ายุ่ง เรื่องเจ้าที่เฮี้ยนแสดงว่าเป็นอากาศเทวดาชั้นจตุมหาราชนักเลงใหญ่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยานวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ได้ตอบปัญหาธรรมเกี่ยวกับเจ้าที่เฮี้ยน ซึ่งได้ตีพิมพ์ไว้ในหนังสือธรรมปฏิบัติโดยหลวงพ่อท่าน แห่งวัดท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีไว้ดังนี้ หลวงพ่อคะ บ้านเช่าที่ลูกเช่าอยู่แถวซอยอินทราม น้องสาวไปหาหมอดูบอกว่าเจ้าที่แรงและเฮี้ยนมาก ทำให้ได้รับความเดือดร้อนอยู่เป็นประจำ อยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่าจะแก้อย่างไรดีคะ เจ้าที่เที่ยวแรงจริงๆ นี่พูดกันตรงไปตรงมาที่นั่นมีประโยชน์มาก จะมีลาภทำให้ถูกใจเธอ มีหลายแห่ง ฉันเคยพบเจอมาแล้ว เจ้าที่เฮี้ยนเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไปอยู่ใหม่ๆเพียง2 ปี เขาจะให้คุณ ถ้าปีที่3ไม่แสดงความเคารพ แล้วแต่อารมณ์หรือคะ ไม่ใช่ เขาถือว่าปรามาสเขา เจ้าที่เฮี้ยนก็แสดงว่าเป็นอากาศเทวดา เทวดาชั้นจาตุมหาราช ครอบครองอยู่ นักเลงใหญ่วิธีที่จะทำให้ท่านถูกอกถูกใจ จะต้องทำอย่างไร ไม่ยากอะไรตั้งศาล เวลาตั้งศาลก็ต้องดู คนเห็นแก่ศาลมากเกินไป ไม่ควรเอามาตั้ง จะไม่มีผล ไม่งั้นอันดับแรกทดลองดูก่อน เราก็ทำหิ้งพระเข้า เอาผ้าขาวปูมีดอกไม้มีแจกันไปตั้งไว้ ขอบูชาเจ้าที่ เวลาบูชาก็บูชาพระก่อน แล้วก็ต่อด้วยบูชาเจ้าที่เลย ลองก่อน ถ้าเขาพอใจก็มีผล ถ้าไม่พอใจก็ตั้งศาลให้ ก็หมุนเรื่องไปกัน ถ้าหากทำบุญถวายเจ้าที่โดยนิมนต์พระมาสวดมนต์ที่บ้าน กับการถวายสังฆทานที่บ้าน ซอยสายลม อย่างไหนจะดีกว่ากัน ถ้าทำบุญเอาพระไปสวดที่บ้านระวังให้ดีนะ มันมีดีพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง คือวัดหนึ่งในอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาตอนนั้น ฉันบวชพรรษาแรกก็มีพระวัดแก่ๆอยู่5 องค์ แกไม่สนอะไรนอกจากสวดมนต์เย็นกับฉันเช้า วันหนึ่งตอนบ่ายแกก็นั่งอยู่5 องค์ ฉันน้ำร้อนสนุกเฮฮาก็ถามว่า ใครรับนิมนต์ที่ไหนบ้าง คุยกันเลือกลาภสักการะ พอสักครู่หนึ่งก็มีญาติโยมแต่งตัวเรียบร้อย 4-5 คนมานิมนต์ให้ไปสวดมนต์เย็น ถามว่าเมื่อไหร่วันนี้เจ้าของมี5 องค์ก็ไป พอไปถึงบ้าน บ้านช่องสวยงดงาม คนสวยหมด สวดมนต์ไปสวดมนต์ไป พอถึงบทวิรูปักเข จังหวะทำนองดีใช่ไหม พอถึงบทสวดนี้ญาติโยมเป็นร้อยก็ลุกขึ้นลำป้อ พอถึงบทสุดท้ายนักขัตยานักค่ะ ผู้ที่นั่งเท่านั้นแหละหายพรึบ คนก็หายบ้านก็หายกลายเป็นอยู่โน่นบนยอดไม้ ต้องต่อพระองค์ขึ้นไปรับลงมา โอ้โห เอากันขนาดนี้เชียวหรือคะ แก้ความโลภของพระไม่ปฏิบัติตามพระวินัย พระทำบุญบ้านระหว่างนั้น สองบทนี้สวดได้บทเดียว อย่าไปสวดนะ ตกลงที่บ้านทำได้นะ เอาสะดวกก็แล้วกัน ที่ไหนก็ได้ การดับความโกรธ ความโกรธมันเป็นของเลว หลวงพ่อฤาษีลิงดำ การดับความโกรธ ความโกรธมันเป็นของเลว ถ้าเราไม่ฆ่าเขา เขาจะตายไหม ตาย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอก แล้วจะไปนั่งฆ่ามันให้มันเหนื่อยมือไปทำไมใช่ไหม มันไม่ยาก ทำให้ดีก็เป็นความเลวของมัน มันทำให้เราโกรธ แต่เราไม่โกรธ แล้วความโกรธก็เป็นความเลว แต่ใหม่ๆก็อดที่จะโกรธไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องนิ่งเสีย บอกมันจะเลวก็เลวไปคนเดียว มันมาด่าเราก็อดใจ มันโกรธเราก็อดใจ ช่างมันเถอะ ทีนี้ถ้ามันเก่งจริง มันต้องด่าไม่เลิก ถ้ามันเลิกเมื่อไหร่ มันแพ้เราเมื่อนั้นใช่ไหม อีตอนใหม่ๆก็ฝืนยากหน่อย แต่ฝืนบ่อยๆนะ อารมณ์มันจะชิน ทีนี้การตัดความโกรธ พระพุทธเจ้าท่านได้ส่งพรหมวิหารสี่ พอตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าคิดว่า ตั้งแต่เช้าจนกว่าจะหลับ เราจะไม่มีจิตคิดเป็นศัตรูกับใคร ถึงแม้ว่าเขาจะคิดเป็นศัตรูกับเราก็ตาม เราจะไม่คิดตามนั้น เราจะถือว่าคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกนี้ เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเรา แต่ถ้าว่าใจเรานั้นเป็นอย่างนั้น บังเอิญเขาเลว เขาก็จะต้องวางอุเบกขา พ่วงท้ายเฉย ไม่คบหาสมาคม แต่ไม่ได้โกรธนะ ใช่ไหม ก็ต้องถือตามมงคลหมวดที่หนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานัน จะเสวนาปูชา จะปูชนียานัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง ท่านบอกว่าจงอย่าคบคนพาล คือไม่คบคนชั่วหนึ่ง คบแต่บัณฑิต จงบูชาบุคคลที่บูชา ทั้งสามประการจัดว่าเป็นอุดมมงคล ใช่ไหม ทีนี้ในเมื่อเรามีพรหมวิหารสี่เราดีกับเขาแต่เขาเลวกับเรา เขาคิดเป็นศัตรูกับเรา เราไม่คบเราแยกออกมาวางเฉยเสีย ด้วยตัวอุเบกขาใช่ไหม ทีนี้ถ้าหากว่าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นไม่เปลี่ยนการถือตัวถือตนหรือไม่ใช่เราถือ ถ้าเขาดีเราก็คบเพราะอะไร เพราะหากว่าเขาคืนคบค้าสมาคมกับคนเลว เราก็จะเลวไปด้วย ถึงแม้ว่าเราไม่เลวกลิ่นเลวมันก็จะติดตัวท่าน อุปมาไมยในมงคลบอกว่า ถ้าเราเอาใบตองมาห่อของเน่า ไอ้ของเน่านี้มันไม่เสื่อมลงไปในเนื้อของใบตอง แต่ถ้าว่ากลิ่นมันจะติดใบตอง โยนของเน่าเน้นทิ้งเสีย เอาใบตองขึ้นมาดม มันก็ยังเหม็นใช่ไหม ถ้าหากเราคบค้าสมาคมกับคนพาล เขากินเหล้าเราไม่กิน เขาสูบเฮโรอีน เราไม่สูบเฮโรอีน เขาลักขโมย เราไม่ลักขโมย เขาข่มเหงชาวบ้าน เราไม่ทำ ถือว่าเป็นเพื่อนกัน เราเดินไปด้วยกัน คนเขาเหล่านั้นเขาก็จะหาว่าเราเป็นคนชั่วเท่ากับคนนั้น ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวที่ได้นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังนี้ หวังว่าเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญ มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ